นะคะอาจารย์ทีนี้แบบเขาบอกว่าตัวกักทรัพย์บางทีเนี่ยมีละแต่ไอ้ความห่างของตัวกักทรัพย์บางทีมันแยกลำบากอาจารย์เราจะต้องมีช่องเดินด้วยมีอะไรเดินด้วยอย่างเงี้ยเราจะต้องทำยังไงล่ะ
อืม นี่ อันนี้ก็คือเหมือนช่องทางเดินเนี่ยที่อาจารย์เคยบอกก็คือมีอยู่3ขนาดก็คือมี89เซน
ค่ะ
มี1เมตร7เซนแล้วก็1เมตร20
ทำไมมันต้องต่างกันอย่างนี้คะอาจารย์
เอาต่างกันเพราะมันตกตัวเลขแดงไง ให้มีทรัพย์มาเรื่อยๆไง
อ๋อ
แล้วตัวกักทรัพย์นี่คือหมายความว่าช่องที่เราเดินเข้าออกเนี่ยกับลมที่เข้ามาเนี่ยแค่เนี้ย
ค่ะ
ช่อง89มันเล็กจริงมันสะดวก
ค่ะ
มันไม่สะดวกในการเดินแต่ทำให้เงินเหลือ
ค่ะ
แต่ถ้าเมตร7เซนใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะมันก็ใช้สะดวกหน่อยก็เก็บทรัพย์ได้น้อยน้อยกว่าแต่ถ้าเป็นเมตร20ยิ่งเดินสะดวกเลยแต่การเก็บทรัพย์หรือใช้จ่ายมากกว่าเดิม
ค่ะ อ่ะ อ๋อ
แต่ดีกว่าที่เราไม่มีตัวเก็บทรัพย์อันนั้นก็เป็นจุดๆเลือกไป
ดีกว่า ค่ะนะคะมีคำถามต่อค่ะคุณพี่ทองดีนะคะหน้าบ้านหันทางตะวันตกเฉียงใต้เดินชิดซ้ายมือต่อเติมขวามือเป็นห้องนอนเรียงนะคะเรียงสองห้องมีประตูเดินเข้ามาตรงกลางเป็นบ้าน
นะครับ ครับ
เป็นบ้านนอกแตกไหม
บ้านอกแตกไหม
เป็นบ้านอกแตกไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็น
คำว่าบ้านอกแตกนี่คือหมายความว่าบ้านอกแตกก็คือหมายว่า
คืออะไรอาจารย์
เป็นตัวยูสมมติว่าจากหน้าบ้านเนี่ยสมมติว่าบ้านเรามีแล้วก็มีที่จอดรถอยู่ด้านซ้าย
ค่ะ
แล้วเรา ไปต่อเติมอีกด้านซ้ายมันก็คล้ายๆเป็นตัวยูเอารถที่เอาที่จอดรถเนี่ยตรงเข้ามา
อ๋อหนูนึกออก
เป็นตัวยู
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าบ้านอกแตก
อ๋อบ้านอกแตก
นั่นแหละ
คือไม่เป็นอย่างที่พี่เขาถามไม่ใช่ไม่เป็นใช่ไหมคะคำตอบ
ไม่เป็นคือเราอยู่ในบ้านถือว่าไม่เป็น
ค่ะ
นะครับคำว่าบ้านอกแตกก็คือหมายว่าเรามีบ้านแล้วก็มีที่จอดรถอยู่ด้านขวา
ค่ะ
แล้วเราไปต่อเพิ่มอีกหลังหนึ่ง
อ่า
เห็นไหมมันเป็นตัวยูไงอันนี้เขาเรียกว่าบ้านเหมือนกับอกเราออกไงเขาเรียกว่าบ้านอกแตก
เห็นแล้วค่ะอาจารย์ อ๋อแบบนี้นี่เองแล้วอย่างนี้ต้องแก้อะไรไหมคะถ้าเป็นแบบนี้
นั่นแหละ ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้า
ต้องมีอะไรคะ
อันนี้บ้านที่ไม่มีไงไม่มีก็ไม่ต้องแก้ก็ไม่ต้องตกใจนะบางทีเราไปจำฝังว่าอียังไงยกบ้านไม่ใช่อ่ะอาจารย์บอกไม่ใช่แต่ถ้าคุณไปฟังคนอื่นใช่อาจารย์ก็ไม่รู้จะแล้วแต่คุณจะเชื่อใครถูกไหมอาจารย์บอกไม่ใช่คุณบอกว่าใช่ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงถูกไหม
ค่ะ ไม่ต้องแก้ ค่ะ ไม่รู้จะ แล้วแต่จะเชื่อใคร อ่า ค่ะพี่พันธิลานะคะถามว่าอาจารย์คะจะสอบถามหน่อยค่ะถ้าให้คนปีมะโรงตั้งกิเลนแล้วคนอื่นมาขยับอีกได้ไหม
อ๋อไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยว
หมายถึง
คือบางทีขยับบางทีอย่างเช่นช่วงสงกรานต์เราก็มีการส่งน้ำพระเอาขึ้นเอาลงเงี้ยไม่เป็นไร
ค่ะ ไม่เป็นอะไรแต่ว่าณตอนที่ตั้งเนี่ยเป็นปีมะโรงถูกต้องที่สุดแล้ว
อ่า อืม ครับ ถูกต้องดีที่สุดละ
อ๋อ คุณพี่ทองดีขอบคุณมากนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะฝากให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาให้อาจารย์พักเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเรายังคงมีการเปิดสายเตรียมคำถามกันเอาไว้ด้วยนะคะเปิดสายเตรียมกดเบอร์โทรศัพท์นะคะ 095-659-1654 095-659-1654 เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าช่วงสุดท้ายค่ะ